สวัสดีครับ แฟน ช่อง บ้านสวยครับ บ้าน
สวัสดีครับ แฟนๆช่อง YouTube นะครับ ก็จะเอาแบบบ้านหลังนี้มานะครับ บอกรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ พอดีทำวิดีโอแล้วมัน มีภาพน้อยไปหน่อย เพื่อใครอยากจะทราบข้อมูลนะครับ หลังนี้ก็สวยโดดเด่นนะครับ โดน ก็สวยเนี่ยประมาณรอบปีนี้แหละ ผลงานการสร้างของช่างอาคมนะครับ ทีมงานสร้างฝันบ้านสวยนะครับ รับเหมาก่อสร้างแถวพิกัดยโสธรและบริเวณใกล้เคียงนะครับ อยู่บน101แถวนั้นนะครับ ใกล้เคียง มีอะไรจังหวัดอะไรบ้างไม่รู้ลืมแล้ว เป็นแบบบ้านนะครับ2ห้องนอน พูดผิดอีกแล้ว2ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับดูขนาดพื้นที่แล้วก็น่าจะ ก็ประมาณนั้นครับเพราะว่าที่ด้านหลังลึกความลึกของบ้าน ไม่เยอะน่าจะประมาณ6-7 เมตร8 เมตร รวม ก็น่าจะประมาณ ไม่ถึง10 เมตรนะครับแต่ด้านกว้างนี่ น่าจะ10 กว่านะครับมีที่จอดรถด้วยนะครับ ระยะห่างของเสาเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณ3.50 เมตรนะครับ น่าจะอยู่ที่11 กว่า12ประมาณนี้ครับ แบบบ้านก็สวยโอเคนะครับอยาก ได้เป็นไอเดียนะครับปรับแบบตามลงตัวอะไรพวกนี้ก็ ใช้เป็นไอเดียได้นะครับ มี หินทรายแตกแต่งตามผนังนะเล่นสีเล่นสเต็ปอะไรเยอะแยะนะครับ พื้นที่ภายในก็ฝ้าหลุมนะครับ ตัว รั้วก็สแตนเลสนะครับรั้วสแตนเลส มีไอ้เขาเรียก บัวผนังนะครับบัว ผนังบัวเบานะครับตัดขอบตาม นะครับเล่นสเต็ปนะครับทำให้มีมิติเยอะขึ้นนะครับสวยนะครับ โคมไฟก็เป็นโคมไฟแบบไทยๆนะครับ ฝ้าภายนอกก็เป็นฝ้าระบายอากาศประมาณนี้ครับหลังคาก็เป็นพวก ซีเมนต์หลังคาซีเมนต์ซีแพคโบเนียอะไรพวกนี้ครับมีหลายยี่ห้อนะครับ มีโรงจอดรถนะครับ ห้องน้ำน่าอยู่ตรงนี้นะครับห้องน้ำห้องครัวห้องรับแขกห้องนอนประมาณนั้นนะครับ ออกแบบได้นะครับ พื้นที่แคบนะครับแต่ออกแบบก็ปรึกษาช่างนะครับปรึกษาผมก็ได้ พื้นที่แคบออกแบบบ้านอะไรพวกนี้มีปัญหาเรื่องออกแบบนะครับ ขออนุญาตเทศบาลอะไรพวกนี้นะครับ ปรึกษาได้นะครับอยากทราบข้อมูล เพราะว่าเป็นประสบการณ์นะครับบ้านพื้นที่แคบๆกฎหมายเขาให้หน้าต่างห่างจาก ตัวบ้านผนัง นะครับ2 เมตรนะครับถ้ามีหน้าต่าง ครับห่าง เขาให้ห่างหน้าต่างประตู2 เมตรนะครับ แนวรั้วนะครับเป็นกฎหมายนะครับ ไม่ไป นะครับ สวยครับ โรงรถน่าจะอยู่ที่ 3-4 เมตรนะครับ จอดรถได้1 คัน 2 คันประมาณนั้นคันเดียวครับ จริงๆถ้าเป็น จะสร้างออกมาให้มันถึงนี้เลยก็ได้ครับหรือว่านี่ก็เอาชิดเนี่ยครับ หรือว่า ตรงนี้ครับเสา หลังคานะครับเลื่อนมาชนนี้ก็ได้ครับ ก็จะได้ขึ้นตัวนี้มันเอาสัก6 เมตรเลยก็ได้ รับได้อยู่แล้วนะครับโครงหลังคา กระเบื้องซีแพคพวกนี้น่าจะเป็นสีน้ำตาลโอ๊กนะครับหรือไม่ก็สีเทาเข้มอะไรพวกนี้ครับ เพราะว่า ถ่ายรูปมาก็น่าจะสีไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะครับ ตรงระเบียง ตรงระเบียงนะน่าจะอยู่ที่1 เมตรประมาณนี้ครับ ตัวชายคาตัวนี้ก็ประมาณ50นะครับ จะไม่ใช่ชายคาปกตินะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรางน้ำอะไรลงมานะครับ ว่าแล้วครับช่างอาคมฝ้าสเต็ปฝ้าสวยมากเลยครับ อยากทราบข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ในภาพได้นะครับใต้รูปได้นะครับ นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นหลังบ้านนะครับ ใช้ค่าเกือบถึงแนวรั้วเลย นะครับ เกินเข้าไปก็จะ ปัญหาส่วนใหญ่ก็ถ้าไม่สนิทกันนี้ก็จะมีข้อพิพาทนะครับจะทะเลาะกันนะครับ นะครับ ก็ไปดูที่วิดีโอตัวแรกก็ได้ครับแต่มันจะมีรายละเอียดมันน้อยหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็จะกระเบื้องนะครับกระเบื้องก็จะมีลายแบบนี้นะครับ ตามร้านวัสดุก่อสร้างนะครับจะเป็นลายแบบนี้เลยซื้อมานะครับ สวยโอเคนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น ห้องน้ำ อันนี้น่าจะเป็นห้องครัว ห้องรับแขกใหญ่นะครับ ฝ้าหลุมเล่นสเต็ปสวยมาก ครัว อยากทราบข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับถามได้ครับนะครับ เตาแก๊สแบบทันสมัยด้วย พื้น เคาน์เตอร์นะครับสีดำนะครับจะดูสะอาดนะครับ ถ้าเป็นสีขาวจะดูเหมือนสกปรกอะไรไม่รู้ว่าเด่น ตรง ผนังนะครับต้อง จะให้ดีต้องมีกระเบื้องนะครับ เวลาน้ำมันกระเด็นนะครับ มีสูดอากาศด้วย ห้องน้ำแยกโซนนะครับ มี แห้งกับเปียกนะครับ จะให้ดีก็แบ่งระดับนะครับเป็น2ระดับนะครับตรงที่อาบน้ำก็ให้มันต่ำกว่านะครับมันจะได้นั่น โอเคนะครับโอเคค่อยว่ากันใหม่นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อยากทราบข้อมูลอะไรก็สอบถามได้ครับ โอเคครับสวัสดีครับ